เราควรเก็บครีมหรือเครื่องสำอางไว้ในตู้เย็นหรือไม่ สาวๆหลายคนนะคะ ก็มีพฤติกรรมว่าชอบเก็บครีมหรือว่าเครื่องสำอางต่างๆไว้ในตู้เย็น เพราะเนื่องจากว่าเข้าใจว่าจะช่วยยืดอายุหรือว่าคงสภาพคงคุณภาพได้ วันนี้เราจะมาตอบข้อข้องใจค่ะ ข้อแรกนะคะ ผลิตภัณฑ์บางอย่างไม่เหมาะสมกับการเก็บไว้ในตู้เย็น เนื่องจากว่าเครื่องสำอางหรือครีมบางอย่างเนี่ยจะมีส่วนผสมของทั้งน้ำแล้วก็น้ำมัน การที่นำเข้าไปไว้ในตู้เย็นเนี่ย มีโอกาสแบ่งชั้นระหว่างน้ำกับน้ำมันได้ ทำให้เวลาเราตักครีมมาใช้เนี่ย เนื้อครีมไม่ได้ผสมหรือว่าไม่ได้เบลนด์รวมกันได้ดีเท่าที่ควร ส่วนผสมที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ดีนะคะ เพราะว่าเราตักมาเพียงแค่บางส่วน บางทีตักมาเฉพาะน้ำ บางทีตักมาเฉพาะน้ำมัน โดยที่ส่วนประกอบตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ผสมให้เข้ากันค่ะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเมคอัพทั้งหลายที่เป็นผงนะคะ หลายคนซื้อมาแบบโปรโมชั่น ซื้อมาเยอะแล้วก็รู้สึกว่ากลัวจะเสียซะก่อนก็เลยเอาเข้าตู้เย็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นชนิดผง ไม่ว่าจะเป็นพวกอายแชโดว์นะคะ หรือว่าบลัชออนต่างๆ พวกนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปกักเก็บความชื้น เขาไม่ชอบความชื้น ถ้าเกิดไปเก็บแล้วความชื้นมันเข้าของมันก็จะเสียค่ะ ข้อที่สองนะคะ การเก็บในตู้เย็นไม่สามารถจะยืดอายุออกไปได้ อย่างเช่นว่า อ่า วันหมดอายุเราซื้อมาเนี่ยในครีมเขียนว่า ปีสมมุติว่าเป็นมกราสองห้าหกห้านะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราเอาออกมาใช้เกินไปละประมาณหนึ่งเดือนสองเดือน ทีนี้ความเข้าใจหลายๆคนจะคิดว่าของมันอยู่ในตู้เย็นก็ไม่เสีย เพราะว่ายังไม่ได้เปิดใช้จริงๆแล้ว ถ้าวันหมดอายุมันมี แต่ว่าคุณเปิดใช้หลังจากนั้นก็มีสิทธิ์เสียได้ เพราะว่าส่วนผสมบางอย่างมันหมดอายุตามกาลเวลา ต้องบอกเลยว่ามันมีอายุของมัน ส่วนผสมบางอย่างเนี่ยไม่สามารถจะไปยืดได้โดยการแช่ตู้เย็น ความเย็นไม่ได้ช่วยนะคะ ความเย็นอาจจะช่วยได้แค่คงสภาพในเรื่องของสี เรื่องของกลิ่น แล้วก็น้ำหอมต่างๆ แต่ส่วนผสมบางอย่างมันหมดอายุแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ค่ะในการใช้ ข้อที่สามนะคะ การเก็บในตู้เย็นมีโอกาสปนเปื้อนได้ ติดเชื้อโรคได้ เช่น ถ้าคุณเอาไปเก็บในตู้เย็นเนี่ยครีมหรือเครื่องสำอางที่เปิดใช้แล้ว รวมแช่รวมเลยนะคะ กับของสดหรือว่าอาหาร สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือถ้าเป็นซื้อจากตลาดสดมา อันนี้แน่นอน บางทีแล้วยังไม่ได้ล้างเลย ผักไม่ได้ล้าง เนื้อหมูไม่ได้ล้าง แช่ใกล้ๆรวมๆกัน อันนี้ไม่แนะนำค่ะ โอกาสติดเชื้อโรคหรือว่าปนเปื้อนก็มี หรือแบคทีเรียมาติดได้ หรือเชื้อราก็มีได้เช่นกัน ค่ะ ควรจะแยกแช่นะคะ ไม่ควรอยู่ใกล้กัน และทีนี้เนี่ย การเก็บวิธีที่ดี เกดต้องบอกเลยว่าของเกดเอง อ่า อันนี้นะคะ วิธีการใช้ โดยที่เกดเองเนี่ยก็คือใช้แค่เซรั่ม กันแดด แล้วก็สบู่ สบู่แน่นอนไม่ได้เก็บในตู้เย็นนะคะ ก็เก็บอุณหภูมิห้องปกติ ส่วนเซรั่มจะไว้ในห้องน้ำ เพราะเนื่องจากว่าเวลาใช้เนี่ยเซรั่มควรทาทันที หลังจากล้างหน้าไม่เกิน สาม นาที ทีนี้ถ้าเกิดว่าเก็บในตู้เย็นวิ่งไปไม่ทันค่ะ ทำให้ทาเนี่ยไม่เกิดประสิทธิภาพ เกดก็เลยต้องเก็บไว้ในตู้เย็น อ่าไม่ใช่เก็บ เก็บไว้ในห้องน้ำ อ่า ใกล้ๆเป็นชั้นวางนะคะ พอเวลาเราล้างหน้าเสร็จก็เปิดเลยทาเลย อ่า ส่วนกันแดดก็เช่นกัน เกดจะเก็บไว้ ก็คือเถิบออกมาจากห้องน้ำนิดนึง ใกล้ๆกันก็คือจะเป็นชั้นวางของ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ต้องบอกเลยไม่โดนแสงแดด ห้ามไปอยู่ใกล้หน้าต่าง ห้ามไปอยู่ในที่ที่แสงแดดมาส่องถึง หรือว่ามันร้อนนะคะ ใกล้เตาทำกับข้าว หรือว่าห้องเก็บที่ร้อนๆเนี่ยไม่ได้อ่า ทีนี้ของเกดก็คือจะเก็บในห้องนอน ซึ่งอุณหภูมิในตอนกลางคืนที่เราเปิดแอร์ก็ค่อนข้างเย็นอยู่แล้วการเก็บอุณหภูมิทั้งวันก็ไม่ได้โดนแดดนะคะ ก็ออกมาปุ๊บเนี่ยจากเซรั่มเราก็จะได้ทากันแดดทันที สูตรของเกดคือจะได้ไม่ลืม เพราะว่าการที่เราเก็บห่างหูห่างหูห่างตามองไม่เห็น เก็บเนี่ยซ่อนเกินไป โอกาสที่จะเปิดใช้หรือว่าโอกาสที่จะลืมมันเนี่ยมันมีด้วย ซึ่งผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ต้องใช้สม่ำเสมอ มีวินัย แล้วก็ต้องใช้ในปริมาณที่ถูกต้อง รวมไปถึงเวลาที่เหมาะสม อย่างเช่นเกดบอกว่า อ่า ตัวเซรั่มนะคะ เกดใช้เป็นตัวนี้ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับดีจากเคที่ ตัวเซรั่มเนี่ยไม่ว่ายี่ห้อไหน คุณก็ต้องทาหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จไม่เกิน สาม นาทีทอง อาการไปเก็บไกลมากๆ โอกาสที่จะต้องแต่งตัวก่อนเพื่อเดินออกไปทาเนี่ย มันก็จะใช้เวลา ตัวนี้เกดก็จะเก็บไว้ใกล้เลยใกล้ห้องก็คืออยู่ในห้องน้ำตรงชั้นวางเนี่ยนะคะ หยิบปุ๊บทาเลย อ่า วิธีตัวนี้เนี่ยก็คือสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำ คนที่ต้องการเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้นเปล่งปลั่งลดริ้วรอยก็แนะนำเลยตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆสำหรับผู้หญิงที่มีฝ้ากระหรือคนที่มีผิวแพ้ง่าย คนที่แพ้สารมาหน้าแสบแดง หน้าออกแดดแล้วรู้สึกว่ามันแดงนะคะ ตัวเซรั่มตัวนี้จะช่วยได้ด้วย ก็ทาเช้าเย็น ขวดเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ลักษณะนี้ อ่า เวลาเราวาง เกดก็จะวางไว้ในห้องน้ำแบบนี้เลยทั้งขวด เวลาหมุนเปิดนะคะ ก็กดหัวปั๊ม แล้วก็ใช้เลย หลังจากล้างหน้าไม่เกิน สาม นาที จะได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะว่าเซรั่มเนี่ยโมเลกุลมันเล็กอยู่แล้ว หลังล้างหน้าเสร็จนะคะ ผิวเรามันพร้อมสำหรับที่จะรับวิตามินต่างๆ พอทาปุ๊บมันก็จะได้ซึมเข้าไปเลยค่ะ บำรุงได้ถึง โดยที่ตอนเช้าเราจะทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ส่วนตอนกลางคืนหลังจากที่เราล้าง cleansing เสร็จ ล้างหน้าเสร็จ เราก็จะทาเซรั่มสองรอบนะคะ รอบแรกทาทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ อ่า ส่วนกันแดดก็จะอยู่ในลักษณะหลอดแบบนี้ค่ะ ซึ่งหลอดแบบนี้เป็น บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้นะคะ เกดก็จะเก็บเถิบออกมานิดนึงก็คือห้องแต่งตัวค่ะ ก็จะสำหรับว่าทาทั้งหน้าและตัว สิ่งที่พิเศษสำหรับกันแดดหลอดนี้ก็คือจะแพ็กเกจนะคะ เขาจะแพ็คอยู่ในหลอดเนี่ย ถึง สาม ชั้น สาม ชั้นตรงนี้เขาจะช่วยกันในเรื่องของแสง ยู วี แสงแดดด้วย แล้วก็เรื่องของความร้อน เก็บคุณภาพได้อยู่ อ่า ต้องบอกเลยว่าเวลาใช้บีบใช้เนี่ย ตัวนี้จะมีบำรุงในตัวด้วย เป็นรองพื้นเกรดพรีเมียม แล้วก็ อ่า กันแดด ห้าสิบ เท่า ต้องบอก ห้าสิบ เท่านะคะ กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสี ไม่ดูดซับแสง มี makeup base หน้าใสด้วย เนื้อ บี บี เขาก็จะเนียน ทาแล้วซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วนะคะ แนะนำเลย หลอดนี้ คุณก็ควรเอาไว้ใกล้ตัว เพราะว่าจะได้ไม่ลืมกันแดดเนี่ยเราจะต้องทาทุกวันค่ะ สม่ำเสมอ ตอนเช้าทาให้ได้สองข้อนิ้ว แล้วก็พกติดตัวไปนะคะ เพื่อทาซ้ำระหว่างวันด้วยค่ะ ส่วนตัวสุดท้าย อย่างสบู่เนี่ย เราไม่ต้องไปเก็บในตู้เย็นอะไรต่างๆ ก็คือสามารถจะเก็บไว้ในห้องนอนก็ได้ อันนี้กลิ่นหอมๆ พอเราจะใช้ก็คือฉีกเลย วางไว้ในห้องน้ำ แต่สบู่นะคะ ทุกประเภท เวลาที่เราวางจุดที่วางในห้องน้ำควรจะไกลจากฝักบัว หรือว่าจุดที่น้ำก๊อกมันไหลถึง เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย น้ำที่มันชะชะชะลงมาเนี่ย จะทำให้ก้อนสบู่มันละลายง่าย แล้วก็ก้อนมันก็จะหายลงเล็กลงนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเราปรุงมาเป็นสูตรของ KETHY ที่มีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งช่วยลดสิวลดฝ้า คุณสมบัติของเขาเนี่ยก้อนสบู่ก็คือใช้ได้หมดเกลี้ยงเลยจนถึงก้อนจิ๋วๆเล็กๆเลยนะคะ ไม่ละลายง่าย ไม่เละติดมือ ก็แนะนำเลยสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งหน้าแห้ง แห้งตึงเลย เคยใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าหลายตัวหลายอย่างแล้วรู้สึกไม่ตอบโจทย์ ผิวแห้งอยู่ อยากแนะนำตัวนี้ค่ะ เพราะไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จเราจะได้ feeling หน้านุ่มๆ ฟินๆนะคะสำหรับใครที่อยากล้างหน้าแล้วรู้สึกใสสะอาดเกลี้ยงเนียน แนะนำเลยกับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้เลยก้อนนี้เลยนะคะ กับชุดดูแลฝ้าที่เกดใช้แล้วก็อยากแนะนำด้วยก็จะมี สาม ชิ้นอย่างนี้ค่ะ เซรั่มกันแดดแล้วก็สบู่ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าต้องการสอบถามสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Pocket หรือว่าสอบถามที่คอมเมนต์ของ YouTube หรือทาง Facebook นะคะ เพจ KETHY เคล็ดลับความสวยเนียนใสโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม ขอบคุณค่ะ